เฮ้สวัสดีครับทุกคน ผมไตเติ้ลและ
โดโด
โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Roblox BloxFruit กันนะ
บล็อก
วันนี้ผมจะไม่ตะโกน
ฟรู
โอเค
ใช่เพราะว่าเรา พวกเรา
ตอนนี้
คอแหบกันมาก
สี่ทุ่ม ใช่คอแหบสี่ทุ่ม สี่ทุ่มนี่ปกตินี่โดต้องไปนอนเลยนะกูลากหัวมันมาถ่ายคลิปก่อน ไป หลังจากว่าหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราเลเวลหนึ่งร้อยกันแล้ว ฟาร์มกับแทบแห้ง คลิปใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
แล้วก็
เราตัดเราตัดเหลือแค่ครึ่งชั่วโมง
แล้วก็ตอนนี้ พวกพวกเรานั้นจะไปส่งผล
ใช่พวกเรากำลังไปสุ่มผล แล้วทำไมเราไม่เปิดคลิปที่ ที่ก่อนลิงเลยอะ ลำบาก
เออว่ะ
โอ้ย
เรือเรือชาเรือเรือราชาโจรสลัด
ใช่ ผมว่าถ้าผมอยู่โลกสองเดี๋ยวผมจะซื้อเรือเลยดีสักลำหนึ่ง รู้ว่าทำไมผมเลือกผลผลควัน ความง่ายมาก ถึงแม้สกินมันจะโคตรเบา ไปครับสมผล ผมจะได้ผล เฮ้ย เฮ้ย อย่างน้อยก็ยังเป็นสารลูเกียนะ แต่เกลือมาก พี่โดน้ำแข็งโดไม่กินนะ กูรู้ละ มึงเล่นสายดาบ แล้วมึงมาเจอผลดี ผมจะแปรพันนะครับจากผลบักกี้กลายเป็น แตกพร้อมกันนะครับสามสองหนึ่งกินเลย
จริงนะพวกเราก็ได้ผล
เออโดได้โดได้โดได้ใช้ผลที่โดอยากใช้ โอเคต่อมา ทำยังไงกับมันดี <laughs> ภาพพลังโจมตีระยะประชิดเลเวลสองร้อยเก้าสิบแปด ไอ้เหี้ย
มันเดี๋ยวผมหาโค้ชเลยดี
เน็ตหลุด
คุณอยู่ไหนที่ด้าน
ผมผมเพิ่งเข้าเสร็จเนี่ย
ไหนล่ะ ดิตันเมื่อกี้เซิร์ฟมันบั๊ก
เหรอ
จริง เมื่อกี้ผมแดกผลน้ำแข็งใช่ไหม ผลน้ำแข็งผมอยู่ในกระเป๋าแล้วแล้วแล้วผมแดกอีกทีแล้วแล้วก็เป็นแบบนี้
โอเคกลับมาที่เดิมที่เก่าไป
ทำไมมีโค้ดรีสแต็กเลย ที่หมายจะจัดเลยนั่น
เชื่อเฮ้ย โด เฮ้ยอย่าอย่าตีดิ โดผมกินผลทรายเข้าไปแล้วบนสิ่งน่ะ แล้วจะทำยังไงดี เพราะว่าข้างบนร้อยหนึ่งอ่ะมันเป็นสายโลเกีย มันต้องการสายโลเกีย เอาไงดีโด โดเอารหัสตักก็มาสู่บท
อืม
เทคจุดเทน ไม่เอาดีกว่า ไปพอมีพอเกิด ไป กลับกัน โทษนะ
ลืมไปเรื่องผมเซฟยูโกบะอีก
แล้วมึงไม่เซฟไว้อ่ะ
ผมต้องลืมไป
โอเค
ผมชอบลืม
เช็คความถูกต้องแป๊บหนึ่งนะ โอเคความถูกต้องยังใช้งานได้ สาเหตุที่มาผมต้องตรวจบ่อยๆเพราะว่ามัน เมมใกล้เต็มแล้วผมต้อง ทำคลิปเสร็จปุ๊บลงคลิปเสร็จปุ๊บผมต้อง อ่านลบคลิปกันทิ้งเลย มันเป็นหมัดอะโด
คุณอยากลองทำ challenge นี้ไหม
ฉันเล่นอะไร
ได้ผลโลเกียเมื่อไหร่ต้องจงจง จง ได้ได้ได้ผลโลเกียตัวไหน ต้องแดกผลโลเกียและถ้าถ้า ถ้าผลโลเกียนั้นสามารถทำตื่นได้ก็ทำตื่นไปซะ
เพื่ออะไรก่อน เพื่ออะไรก่อน
คอนเทนต์ คอนเทนต์
คือทำเพื่อคอนเทนต์ ทั้งที่กูแทบจะไม่ว่างมึงว่าง เชี่ย ตกใจหมด ไปเยติ ผมไม่ใช่สายแทงนะ จะบอกให้ผมไม่ใช่สายแทง
ผมกลายผมเกือบกลายเป็นสายแทง
โดนั่นจะพอแทงได้อยู่
โอ้แตก
มาทำ ทำ damage ให้บอสเจติกัน อีโดเอาต่อเลย เร็วจะฟูแล้ว
มันอยู่ใสนะมันอยู่มันอยู่ใส
ใต้ต้นไม้
เฮียทำไมผมไม่เห็น ผลน้ำแข็งตีมัน
เชี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อยู่ดีก็มาตีอะไรอ่ะ เชี่ย กูตาย
คือผมจะฟาร์ม skill น้ำแข็ง
กูตายเอาตายเอานะตนะ มันมีเหตุแล้วแหละ ไม่อยากออกไปข้างนอกเลยอ่ะปกติก็ไม่ออกเลยนะ กูจะตายผมค้างแล้ว ผมค้างไปแล้ว อ้าว ตายแต่เมื่อไหร่วะ ตีได้ยังวะเนี่ย เชี่ย
เบื่อ
ผมไม่มีเลือดมากพอ ก็น่าจะซื้อผ้าคลุมอันใหม่ที่มันเพิ่มเลือดเลือดกี่บาทนะ ผมลืม
ห้าสิบถึงร้อยห้าสิบผมจำได้นะ
เฮ้ย
อาลาลา
เร็ว ออกมาแล้ว มีตัวนึงตายมีตัวนึงตายมีมอนตายมีมอนตาย เลือดเหลือนิดเดียวเลือดเหลือนิดเดียวแล้วตีเลย
เย้เย้เย้ฉันคือสายแดงที่แท้จริงเย้
เอาเว้ย ผมได้มาละ โดโดแอบใช้ E X P คูณสองมันอะ E X P คูณสองมันอะ
ไม่
แน่แน่ใจนะ
แน่ใจ
<laughs> เออบอสเกิดบอสเกิด
ไปตีบอสกันดิตัน
จะเอาดาบไปล่ะดาบก็ฟ้าไปอยู่
เอาเอาเอา ต้องต้องเรืออัปเกรดดิตัน
เออเรือลำนี้แหละที่ ที่เอาเรือชาวประมง ชึบ เกือบล่วงแล้ว เป็นไง อยู่ดีไปชนแล้วผมลงตกตกลงน้ำ
อยู่ที่ผลเกิดกูกูเข้าไปเก็บนะ เลี้ยวซ้าย หรือเลี้ยวขวาวะเลี้ยวขวาแหละ
ตรงไปเลยตรงไปตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตกไปอีกนิดนึง อ๋อถูกด้วย เออไปเราไปดูผลก่อนไหมว่าผลอะไรขาย
บอสยังไม่โดนตีเลย
ขอให้มีผลคนขาย
ท่านพี่แบงค์บอกว่าเมื่อคืนเมื่อคืนนี้อะผลมังกรขาย
หรอ อ่าตอนนี้นะ
ใช่เอาพอทอขาย
อ่าตอนนี้
ลูมขาย
คนโทรหายขาย วันนี้นะวันที่เท่าไหร่
แค่เนี้ย
โดวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับ คลิปออกน่าจะวันที่สะน่าจะวันที่หนึ่ง
นี่ผมมาตีบอสเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ตีเติ้ลมาช่วยกูหน่อย
แปลกๆว่ะ
อัพเลือดบ้างก็ดีนะ
โดแบบ โดแบบปวดหัวผมใช่ปะ เชี่ย
แต่คงไป
ไอ้โดเทคนิคพิเศษโดเทคนิคพิเศษ เทคนิคพิเศษ เออเอาให้มันอยู่
โดนยำ
เอาให้อยู่ข้างในเนี่ยเออ
เอา
ผมอยากเอารหัสหลักผมเข้ามาเลยแต่มันจะโกงเกินไปนะ ถ้าผมเอารหัสหลักขึ้นมา
โอ้โอ้ตีแรง
มันแข็งมันแข็งมันแข็ง หายตัวไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำ damage ร่างกายเอง
ตอนนี้เรามาแค่เกี่ยวเอง เกือบตาย
ยังก็สองคนที่กันช่วยกันตี
บัก
สองคนจริงๆครับในเซิร์ฟเหลือสองคน
บักกี้กับน้ำแข็ง เขาอยู่คนละคนคนละอย่างเลยนะ เขาอยู่อยู่กันคนละฝั่งเลยนะ น้ำแข็งก็อะไรนะ
ทานเรือแต่แต่ออกเรียบร้อย
ผลส่วนผลบักกี้ก็เป็นโจรสลัด ที่อยากได้เงิน เป็นโจรสลัดที่อยากได้เงินเขาปกตินะ นามินี่เป็นโจรไม่ได้เป็นโจรสลัดแต่อยากได้เงินมาก เพื่ออะไรก็ไม่รู้
มัน
เลือดมันส้มแล้วเลือดส้ม
หน้ามันหน้าเงิน
เลือดมันส้มเลือดมันส้มเลือดมันส้ม เยี่ยม
อย่าอะไรเมื่อกี้ลอยอากาศกลางกี่ล่ะ
อืม
อืม
เอ้ยเอ้ยดู ดูอย่าอย่าเพิ่งตีนะ โจช่วยผมได้ถูกเวลา
ผมรีบเดิน
โจช่วยผมได้ถูกเวลามากเลย ศึกครั้งนี้ผมจะจบมัน โน่จบศึกเลย
เฮ้ยเทน้ำแข็ง
อ้าว จบ ได้ดาบไหมผมไม่ได้
ผมไม่ได้
เพื่อเสียเลือดแทบตาย สุดท้ายไม่ได้อะไรกลับมา
ใช่
ไปดูกับปัน
ฟูมูลโลกหนึ่งทำอะไรได้วะ
ฮะ
ฟูมูลโลกหนึ่งทำอะไรได้
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยบอสเจติเกิดแล้วอะ
ยี่ติเกิด พอดีที่พวกเราไปตีบอสมา
เดี๋ยวขอฟาร์มตรงนี้ก่อน ดู นู่นไปตีเยติก่อนนู่นไป โอ้ยเมื่อไหร่จะหนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือยี่สิบจะได้ย้ายเกาะสักที ใช่ไหม
ใช่ อืม
โอเค ชึบย้ายเกาะไปเกาะใหม่กัน เกาะใหม่
แปดร้อยกว่าเมตร
แปดร้อย อาห่างกว่าแปดร้อยกว่าเมตร
คุณขับแล้วกันนี่จะ
เอา โอเค อีกหกร้อยกว่าเมตร โด
อะไร
ดูสิ หกร้อยกว่าเมตร
ใช่
เดี๋ยวผมจะไปดูนะว่าผมสุ่มผลได้ยัง น่าจะสุ่มผลได้แล้วนะเราฟาร์มนานมากเลย อีกหนึ่งชั่วโมงสิบเอ็ดนาที
โอเคเดี๋ยวผมขับ
ไป ทางนู้น ผมหันหน้าไปทางไหนนั่นแหละเป้าหมายของเรา อ้อมเกาะไหนโด เกาะไหนโด
อืมกลับมาแล้วเนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบเมตรครับ อ้อมหน่อยอ้อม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 เลย อ้อมซ้ายอ้อมซ้ายอ้อมซ้าย
แต่นี่นี่ไงเกาะมัน
เฮ้ยอ่าสองมือตอนนี้ประมาณตีห้าตอนนี้ประมาณห้าทุ่มนะครับ ตอนนี้ห้าทุ่มนะครับดีสต็อกแล้วผลอะไรขายผลไฟขายสโมกไม่ขายอะดิ
จะซื้อ
ฮะ
ฮะ
สโมกไม่ขายดิไป ไปกัน เกือบตาย บลูซีดับ <sighs> อี พี สามกูยังไม่ได้ลงเลย เนี่ย เดี๋ยว ก็เดี๋ยวผมถ่าย อี พี นี้เสร็จ ผมก็จะเอา อี พี สามไปลงแล้วก็ตัด อี พี สอง อี พี สี่ต่อ พอไปตัด อี พี สี่ต่อปุ๊บ
ยีวะ
ในวันเดียวกันนั้นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ลง อีพี
เอิม
สี่
เอิมที่ท่านคุณดู
พรุ่งนี้ลง อี พี สี่ แล้วก็
บอกคน
แล้วก็ต่อ อี พี ห้าเลย ก็คือเราอัด
บอกคนดู
ฮะ
เราลืมคนดู
เออใช่ โอเค ภาษาลาววรรณคำ ฟังโดวรรณคฟ้า อะไรคืออะไร แต่พูดภาษาเราเราหนึ่งคำดิ
เจ้า
เจ้านี่แปลว่าอะไร
ฮะ
เจ้านี่แปลว่าอะไร
ก็คุณไง
ใช่ ต่อมา หมกหวดใส่ใส่จูลูกลูกกบ ใส่จูลูกกบใช่ไหม
หมกฮวกมีไผเคยกินหมกฮวกแน่
ห้าหมื่นเนาะ เย้ผมได้ผ้าคลุมใหม่แล้วห้าหมื่น
ผมไม่เสียดีกว่าผมจะเอาผ้าคลุมฟรี
มันเพิ่มเลือด มันเพิ่มเลือดร้อยหนึ่งแล้วก็เพิ่มพลังงานร้อยหนึ่ง ประมาณนี้แหละ ใช่
ผ้าคลุมฟรีดีกว่าลิเติ้ล
ใช่ มันเพิ่ม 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 มันเพิ่มอย่างละร้อย มันเพิ่มอย่างละร้อย มันใช้ดาบน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ
บอก ผ้าคลุมฟรีดีกว่า
ใช่ไม่มีปัญหา
ผมบอกว่าผ้าคลุมฟรีดีกว่า
ผมใช้ผลบากี้มันก็เลยไม่มีปัญหา
แต่ผมให้ผลโลเกียเลเวลอัพ
มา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 นี่
อ้ำ
โตมานี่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  โอเคครับสวัสดีก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอ อี พี หน้าครับ บาย